ในวันนี้นะคะจะมาสอนการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดได้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามมาได้เลยนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันไปนะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่หน้าเว็บไซต์เลยค่ะ หน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ KMM-TH นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในตัวบริการไม่ว่าจะมีเพิ่มแชร์ เพิ่มติดตาม เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ตัวบริการเองมีทั้ง Facebook YouTube IG TikTok Twitter และอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ 5 ตัวนะคะ สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ใส่กันไปได้เลยค่ะ ตัวอีเมลตัวนี้นะคะ สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็ไม่มีอีเมลนะคะ สามารถเมคขึ้นมาได้ เพียงจำไว้เพื่อให้ตรวจสอบกับทางแอดมินนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านตัวนี้เป็นรหัสผ่าน 8 ตัวขึ้นไปนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างตัวนี้ด้วยค่ะ 2 คลิกลิงก์นี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากสมัครได้ง่ายๆ ได้สะดวกรวดเร็วก็คลิกตรง Google นี้ไปได้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับเมลได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านบนสุดตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลย ในตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริการให้เลือกกันค่ะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มติดตาม เพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์โพสต์ เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ เลือกเป็น TikTok นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ เลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ด้านล่างตรงนี้มีถึง 3 หมวดหมู่นะคะ ขอเลือกเป็น S2 ตรงนี้นะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ก็เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็น 15 นาทีด้านบนสุดตรงนี้นะคะ 5306 ในคำอธิบายตรงนี้สามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะค่ะขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 2 นะคะ สักครู่นี้ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ใส่กันไป 50 ในราคา 4 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะ ได้รับการสั่งซื้อแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูนะประวัติการสั่งซื้อกัน ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้ค่ะรอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งในส่วนด้านหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่ง
เข้ามาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยค่ะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ตัวนี้สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ได้รับโบนัส 5% อั่งเปาตัวนี้นะคะ จะเป็นการสร้างซองอั่งเปาได้รับโบนัส 5% กันเลยค่ะ คริปโตตัวนี้นะคะ ด้านในนะ โทษทีนะคะ ชิวเพลตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะจะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นการช่องทางการโอนเงินต่างประเทศที่ง่ายดายที่สุดเลย True Money Wallet นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่มีธนาคารนะคะ มีแต่ตัว True Money Wallet ตรงนี้ก็ง่ายดายด้วยเช่นกัน ก็เลือกสรรใช้ บริการกันไปได้เลยนะคะ ไปดูหมวดหมู่ของบริการกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ทุกๆบริการของทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ ก็ สนใจในตัวบริการสามารถคลิกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆ ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเติมเงินมาก็จะได้รับ5โบนัส 5% กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์นะคะ จากประวัติการสั่งซื้อที่ตัวข้างด้านหน้านะคะ นำมาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่รูปกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อแต่ละหัวข้อแจ้งกันไปได้เลยนะคะ ยอดการคืนเงินตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย ไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดการเข้าชมสตรีมสดก็ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น 48 แล้วนะคะ จาก 2 คัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMM-TH กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ